สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่การเปิดเรียนแบบออนไซต์ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ คำถามแรกที่ใครๆหลายคนจะนึกถึงเมื่อเปิดเทอม
ตึก SCB ไปทางไหนคะ
SCB ตรงนั้นหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าเราพูดถึงตึกเรียนของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ในใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็ถ้าเปิดในตารางเรียนแบบแพ็กเกจเองก็ตาม หรือว่าตารางในสำนักทะเบียนและประมวลผลก็คงจะเห็นชื่อตึกต่างๆ ตามด้วยเลขต่างๆ ที่ยาวยืดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาทัวร์ที่ตึกต่างๆ ของคณะวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอาคาร Sci Complex Building ของคณะวิทยาศาสตร์ของเราครับ ไปดูกันเลย สำหรับอาคาร Sci Complex อาคารแรกที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คืออาคาร Sci Complex Building 1 นั่นเองครับสำหรับอาคาร Sci Complex Building 1 นะครับก็ชื่อภาษาไทยก็คืออาคาร 30 ปีคณะวิทยาศาสตร์นะครับจริงๆแล้วอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารที่มีความสำคัญกับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 รวมถึงนักศึกษาต่างคณะที่จะต้องมาเรียนในรายวิชาปฏิบัติการพื้นฐานของคณะวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าตึกนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตึกที่รวมห้องปฏิบัติการที่เราจะใช้ในระดับชั้นปีที่1นะครับนอกจากที่จะเป็นห้องปฏิบัติการแล้วนะครับเราก็ยังมีห้องบรรยาย SCB 1100 อยู่ที่ตึกนี้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าตารางแพ็กเกจของเราบอกว่าให้มาเรียนที่ SCB 1302 นะครับดังนั้นคำว่า 1 SCB 1 ก็คือตึกนี้นะครับ เลข 3 ก็คือชั้น 3 คือชั้นนี้นะครับ02 ก็คือเลขห้องตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาห้องเรียนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเตรียมเวลาไว้ให้ดีๆในการค้นหาห้องเรียนนะครับ ครับเราก็มาถึงตึก Sci Complex ที่ 2 ของเราก็คือ SCB 2 นั่นเองครับ ตึก SCB 2 ก็มีชื่อเป็นภาษาไทยนะครับว่าอาคาร 40 ปีคณะวิทยาศาสตร์สำหรับในตารางสอนของนักศึกษาเนี่ยนะครับส่วนมากห้องเรียนที่เราจะใช้ในตึกนี้ถ้าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับหรือนักศึกษาต่างคณะเองก็จะมาใช้ห้องที่เป็นห้อง SCB 2100 ทางด้านนู้นนะครับสำหรับห้องข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นห้อง SCB 2100 นะครับเป็นห้อง slope นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับและรองรับกับการทำกิจกรรมต่างๆของคณะของเรานะครับ ครับแล้วเมื่อเราเดินขึ้นมาที่ตึก SCB 2 นะครับที่ชั้น 2 เราก็จะพบกับสำนักงานของคณะวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาจะมาติดต่อหลักๆอยู่ 2 ห้องก็คือห้องแรกนะครับก็จะเป็นห้อง หน่วยพัฒนาคุณภาพนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับก็จะติดต่อเกี่ยวกับพวกเรื่องของทุนการศึกษา เรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับใครที่เป็นประธานชมรมนะครับจะต้องติดต่อเอกสารพวกบนสอะไรพวกนี้ก็ห้องนี้เลยนะครับอีกห้องหนึ่งที่ นักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจะได้มา ใช้บริการบ่อยๆนะครับก็คือห้อง งานบริการการศึกษาและพัฒนาคุณภาพนักศึกษานั่นเองนะครับสำหรับนักศึกษาที่จะเรียนในรายวิชาพื้นฐานต่างๆนะครับที่ตารางสอนหรือตารางเรียนเนี่ยได้เขียนว่า SCB 3 นี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ SCB 3 ห้องเรียนที่เรามักจะใช้เรียนก็คือห้อง slope ห้องบรรยาย SCB 3100 ซึ่งถ้านึกไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับหาตึกสีฟ้าได้เลยนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของ SCB 3100 ที่ทุกคนมักจะเจอกันในตารางสอนนั่นเองครับ แต่ถ้านึกไม่ออกนะครับให้ไปตั้งต้นที่ภาควิชาชีววิทยาแล้วเดินหาช่องทางที่เป็นช่องทางระหว่างภาควิชาชีววิทยากับธรณีวิทยาแล้วก็เดินมาก็จะถึงห้องเรียนได้เลยครับ ตึกอีกหนึ่งตึกนะครับที่คิดว่านักศึกษาทุกคนเนี่ยก็คงจะต้องมาเรียนก็คือตึก อาคารเรียนรวมนั่นเองครับหรือว่า RB นะครับเรามีทั้ง RB 3 RB 5นะครับ RB 5ก็จะต้องเดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับจริงๆแล้ว RB ย่อมาจากรวม Building เอาไม่ใช่ครับ RB ย่อมาจาก Registration Building นั่นเองแปลว่าเป็นอาคารของทางสำนักทะเบียนและประมวลผลนะครับซึ่งในอาคารตรงนี้ครับก็คิดว่าทุกคนเนี่ยได้ใช้เรียนแน่นอนอย่างน้อยก็วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับถ้านึกคณะวิทยาศาสตร์ไม่ออกนะครับนึกภาควิชาชีววิทยาไม่ออกให้นึกถึงที่อาคารเรียนรวม RB3 ตรงข้าม RB3 ครับก็จะเป็นภาควิชาชีววิทยานั่นเองครับ และเราก็มาถึงตึก Science Complex ตึกสุดท้ายของคณะวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับตึกสุดท้ายนี้ก็จะเป็นตึก SCB 4 หรือ Science Complex 4 นะครับ SCB 4 เนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นอาคารเรียนสำหรับภาควิชาคณิตศาสตร์ภาควิชาสถิตินะครับแล้วก็หลักสูตรวิทยาการข้อมูลนะครับซึ่งตัว SCB 4 เนี่ยนะครับถ้าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เองนะครับก็จะไม่ค่อยมาเรียนที่ตึกนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็มักจะเป็นอีกตึกหนึ่งที่หลายๆคนก็จะหลงเหมือนกันถ้าถามว่า SCB 4 อยู่ตรงไหนนะครับให้นึกถึงว่า SCB 4 นะครับอยู่หลังคณิตศาสตร์นะครับหลังสถิตินะครับข้าง ITSC และอยู่แถวแถวโรงอาหารชีววิทยานั่นเองครับ เหนื่อยมากเลยครับคณะวิทยาศาสตร์ของเราก็เป็นคณะที่มีตึกจำนวนมากนะครับอย่างน้อย30ตึกเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น MB CB BB STB IMB GSB เยอะมากๆเลยครับ คณะวิทยาศาสตร์ของเราก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะถ่ายรูปลง Instagram แล้วอย่าลืมเช็คอินและแท็กมาที่ sci_cmu หรือนั่นก็คือที่วิทยาแกรม CMU นั่นเองครับ แล้วเจอกันใน Instagram นะครับสวัสดีครับ